คิดว่าตัวเองกินได้ทุกอย่างบนโลกที่กินแล้วไม่ตาย พี่เป็นคนธาตุเบาเขาเรียกว่าธาตุเบา จุดๆทุกวันเราจะมีคำว่ากีตาร์อยู่ในหัวตลอด
Yeah. All we wanna do is have a good time.
ปึ๊บสวัสดีครับมายภาคภูมิครับ Five Facts about me ครับ
I live so free in the life.
ข้อแรกก็คือพี่มีชื่อจีนด้วยนะครับเพิ่งได้รับการตั้งมาเอง ชื่อว่าจางเจ๋ออี้ครับจางแปลว่าหยกหรือว่าความแบบชุ่มชื่นจางเจ๋ออี้อี้เนี่ยแปลว่าเหมือนความละมุนละไมอะไรเงี้ยครับส่วนจางเป็นนามสกุลที่แปลงมาจากแซ่ของเราอีกทีหนึ่งครับอย่างที่สองก็คือคนไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากินได้ทุกอย่างคิดว่าตัวเองกินได้ทุกอย่างบนโลกที่กินแล้วไม่ตายเพราะทุกคนจะถามไปทุกกองเกือบทุกคนจะถามว่ากินเผ็ดได้ไหมนั่นไม่กินใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเรากินทุกอย่างแล้วก็ชอบลองอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้น่าจะคนไม่ค่อยรู้แล้วก็อย่างที่3ทุกวันเราจะมีคำว่ากีตาร์อยู่ในหัวตลอดคือไม่ได้หมายถึงว่าคิดเรื่องกีตาร์ตลอดแต่ทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่เคยแวบไปเรื่องกีตาร์ไม่ว่าจะซื้อกีตาร์ขายกีตาร์คิดเสียงกีตาร์หรือว่าอะไรก็ตามเกี่ยวกับกีตาร์ครับอย่างที่4ก็คือเฮ้ยลืมเลยแป๊บหนึ่งขอหมุนตัวแป๊บอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะชื่อจีนไปแล้วกินในทุกอย่างไปแล้วอากีตาร์ไปแล้วใช่พี่มุงขี้ลืมอย่างที่สี่ จริงๆขี้ลืม พี่มุงขี้ลืมลืมจริงอย่างที่ห้าพี่เป็นคนธาตุเบาเขาเรียกว่าธาตุเบา ทุกเช้าจริงๆอ่ะต้องมีภารกิจส่วนตัวนิดนึงหรือว่าถ้าวันไหนบังเอิญเกิดไปเที่ยวภาคใต้หรือไปร้านอาหารใต้เนี่ยก็นั่นแหละครับอีก 2-3 ชั่วโมงก็เรียบร้อยเลยจุดๆขอบคุณครับนี่คือ 5 Facts about me ครับกับมายภาคภูมิครับบ๊ายบายครับ